ส่วนตอนนี้ไปดูอีกหนึ่งกองถ่ายใหม่แกะกล่องของผู้จัดพี่แอนทองประสม ที่พาพระนางหมากปริญและคิมเบอร์รี่มา sweet ในวันเปิดกล้องกันแล้วค่ะ
เปิดกล้องวันแรกก็ทำให้ผู้จัดสาวแอนทองประสมยิ้มแก้มปริได้แล้วล่ะค่ะ เพราะถึงจะหัวหมุนสุดๆ กับตำแหน่งผู้จัดที่ต้องดูแลสารพัดเรื่องในกองถ่าย แต่พระเอกหมากปริญและนางเอกคิมเบอร์รี่ก็เล่นออกมาได้น่ารักน่าหยิก สมใจทั้งผู้จัดแอนทอง และผู้กำกับแอลอัมไพพรสุดๆ ค่ะ จะหาแค่ไหนแหมไม่อยากจะเซดเพราะที่ทีมงานสีสันบันเทิงแอบเห็นมาสำนวนหมากัดอย่ากัดตอบคงใช้กับนางเอกคิมเขาไม่ได้ เพราะเมื่อต้องจัดการขู่กลับเจ้าหมาปอมๆตัวน้อย แถมยังแอบได้โค้ช acting ขั้นเทพ มาคอยบิ้วอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ล่ะค่ะ
มากัดกับหมาด้วยคิมอ่ะ
มากัดกับหมาด้วยเปิดกล้องวันแรกก็หลาย
ใช่
take หลายซีนเหมือนกัน
หลาย take หลาย take มาก
หลาย take ด้วย แล้วก็หลายซีนด้วย
<laughs> ครับกว่าจะได้โห นะก็หมดพลังไปเยอะเหมือนกัน
โหแอนไม่ห่วงสองคนนี้แล้วค่ะ คือฉากแรกมาโอเคยอมรับอาจจะไม่ได้100%เพราะว่าวันแรกแอนเองแอนก็ยังเล่นให้ไม่ได้เหมือนกันถ้าแอนเป็นนักแสดงอะนะคะวันแรกมันยังต้องแบบให้เวลากันนิดนึงอะแอน happy มากค่ะ ก็คิดว่าหลังจากนี้มีพี่แอลประกบไม่ห่วงเรื่อง acting ของสองคนนี้แล้วค่ะ แต่ว่าห่วงก็คือห่วงแอนเถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงสองคนนั้นนะคะ <laughs> ห่วงแอนว่าแอนจะมีชีวิตรอดจนถึงปิดกล้องไหม <laughs> เพราะว่างานยุ่งมากเลยค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ แล้วก็พอเห็นเขาเล่นออกมาแล้วแบบเขาสองคนน่ะหรือนักแสดงทำให้เรามีรอยยิ้มค่ะมันเหมือนแบบมันชื่นใจอะที่เหนื่อยไปคือ happy จริงๆอะค่ะค่ะ